ถูกใจใช่เลยครบกดไลค์ฟอร์มทากิพา Liverpool ถล่มลินคอล์นสุดยอดเลย ผ่า ห้า ประเด็นร้อน Liverpool บุกต้อนลินคอล์นซิตี้แบบเละเทะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ยังไงก่อนอื่นเลยก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมด้วยก็แล้วกันนะครับเพื่อว่าเป็นกำลังใจกับผมในการที่จะเอาข่าวสารเกี่ยวกับ Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ท่านผู้ฟังถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้นะผมทางเจเก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีม Liverpool นะฮะได้ออกมาชื่นชมผลงานของทาคุมิ มินามิโนะที่ยิงให้ทีมถึงสองประตูในเกมคาราบาวคัพนัดชนะลินคอล์นซิตี้ไป เจ็ดต่อสอง โดยเขาได้บอกว่าผมชอบเกมของทาคิในคืนนี้มากเลยนะเขาโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยและก็มีส่วนร่วมกับจังหวะสำคัญในหลายช็อตเดอะคล็อปป์คนนี้ได้กล่าวนะฮะ มันดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะผมก็คิดว่าทุกคนรู้อย่างดีว่าเขามีคุณภาพสูงขนาดไหนและไม่ว่าเขาจะลงสนามตำแหน่งไหนก็จะพาตัวเองเข้ากลางมาได้ตลอดเพราะตำแหน่งนี้คือจุดแข็งของเขานั่นเองคู่แข่งของเราต้องเอาบอลมาเคลียร์นะฮะหลังโดน Liverpool ยิงเข้าไปถึงเจ็ดครั้งและคนที่พยายามนี้ฝ่ายตรงข้ามและหาโอกาสตลอดนั้นก็คือทาคิคนนี้นั่นเองเขาได้สร้างจังหวะให้กับทีมด้วยการ pressing และการแก้ pressing อยู่ตลอดเวลานะฮะผมชื่นชอบการเล่นของเขาเป็นอย่างมากเลยนะในค่ำคืนเมื่อวานนี้นะผมเป็นว่างานนี้เดอะคล็อปก็ต้องตาต้องใจของทาคิคนนี้เป็นอย่างมากเลย Liverpool เดินหน้าโชว์ฟอร์มสุดแกร่งในเกมบุกไล่ต้อนลินคอล์นซิตี้ไป เจ็ดต่อสอง ในการแข่งขันศึกคาราบาวคัพรอบที่สามเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาส่งให้ทัพหงแดงทะลุเข้าไปดวลกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลในรอบสี่หรือรอบสิบหกทีมสุดท้าย โดยเกมนี้ทางเจเก้นคล็อปป์นายใหญ่ของชาวเยอรมันนะผมจัดทัพหงแดงแบบดาวรุ่งผสมแข้งสำรองบุกเยือนชินซินซิลแบงค์โดยพวกเขายังเล่นได้อย่างแข็งแกร่งพร้อมทั้งดาหน้ายิงประตูเจ้าบ้านแบบไม่เกรงใจก่อนจะเก็บชัยชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็นมากมายสักเท่าไหร่นักสำหรับแบบนี้นักเตะหลายคนทำผลงานได้อย่างโดดเด่นโดยเฉพาะทาคุมิ มินามิโนะกับทางเคอร์ติสโจนที่ช่วยกันยิงคนละสองประตูขณะที่ทางมาโก้กรูยิชและก็เชอร์ดานชากิรีก็โชว์ฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยมซึ่งอาจจะทำให้เดอะคล็อปนั้นตัดสินใจเก็บทั้งคู่เอาไว้เพื่อนำไปใช้งานในยามฉุกเฉินก็เป็นได้ เรามาดูกันดีกว่านะผมว่าประเด็นนั้นมีอะไรกันบ้างนะฮะเริ่มจากประเด็นที่หนึ่งกันก่อนโจนยิ่งเล่นยิ่งพัฒนา โดยกันนี้ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่เจเกนคล็อปจะจับเคอร์ติสโจนนั้นขึ้นไปเล่นเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชุดใหญ่ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพราะผลงานในแมตช์ที่เยือนลินคอล์นซิตี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนมาว่าตอนนี้ระดับฝีเท้าของเขาเกินอายุไปเป็นที่เรียบร้อย โดยนักเตะวัยสิบเก้าปีคนนี้เคยสร้างผลงานเลืองชื่อจากการยิงประตูสุดเหลือเชื่อนะฮะในเกมเฉือนท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันศึก เอฟ เอ คัพเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนจะค่อยๆพัฒนาฝีเท้าของตนเองจนคล็อปนั้นต้องจับมาเล่นกับทีมชุดใหญ่และทำให้เขาได้รับเหรียญแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเอง สำหรับตอนนี้โจรคนนี้นะผมแสดงทักษะในการเล่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อโดยในเกมกับทางลินคอล์นนั้นเขาโชว์ความสุดยอดในการยิงประตูทั้งสองลูกโดยหนึ่งในสองประตูดังกล่าวนั้นเป็นการโชว์ลีลาการหมุนตัวเตะนะฮะก่อนจะโยกหลอกกองหลังเจ้าบ้านและปั่นด้วยบอลโค้งเสียบเสาไกลอย่างสวยสดงดงาม ยิ่งไปกว่านั้นโจรคนนี้ยังเปรียบเสมือนหัวใจในแดนกลางสำหรับเกมที่สังเวียนแข้งซิลซิลแบงค์นะฮะเมื่อเขาเล่นแบบไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยคอยพยายามเชื่อมเกมตลอดเวลาโดยเขามีสถิติผ่านบอลสำเร็จ สี่สิบเก้า ครั้งจากทั้งหมด ห้าสิบห้า ครั้งและยังเล่นร่วมกับผู้เล่นริมเส้นเพื่อสร้างพื้นที่ในการเข้าทำได้หลายต่อหลายครั้งกันเลยทีเดียวฉะนั้นการที่เขาได้สวมเสื้อหมายเลข สิบเจ็ด ที่สตีเฟนเจอราร์ดตำนานสโมสรเคยสวมใส่ในช่วงแรกๆนั้นที่เล่นให้กับเดอะเรดนะฮะถือเป็นสิ่งที่เหมาะสมและก็คู่ควรเพราะนักเตะกำลังเจริญตามรอยฮีโร่ของเหล่าสาวกเดอะคอปในการก้าวขึ้นมาเป็นสตาร์ของทีมในอนาคตนั่นเอง จะมาข้อที่สองมินามิโนะเริ่มโชว์ความเก่งฉกาจ โดยกันนี้ทาคุมิมินามิโนะนะผมทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมตลอดอย่างต่อเนื่องโดยเกมล่าสุดจัดการซัดไปสองประตูพร้อมกับอาแอสซิสต์ให้กับดีว็อกโอริกี้ ยิงปิดท้ายในแมตช์นี้ฉะนั้นด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นทำให้เขามีโอกาสสูงเป็นอย่างมากเลยนะที่ได้มีส่วนร่วมในการเล่นในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ สตาร์ลูกหนังชาวญี่ปุ่นโชว์ความมหัศจรรย์ในการจบสกอร์ที่สุดเฉียบคมในจังหวะที่นะฮะยิงให้กับทีมขึ้นนำไป สองต่อศูนย์ ยังไม่หมดแค่นั้นมินามิโนะเนี่ยยังแสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณในการยิงประตูด้วยการวิ่งมาเก็บตกในจังหวะที่ฮาวิเอเรียสซัดไปติดโกลเจ้าบ้านก่อนที่ดาวเตะเลือดสมุไรเนี่ยจะกระโดดสับขาแปเข้าประตูไป ยังไม่หมดแค่นั้นนะฮะเพราะมินามิโนะยังมีส่วนในการสร้างสรรค์เกมให้กับหงแดงและยังขยันวิ่งไล่บอลและทำทางให้กับเพื่อนตลอดทางนะฮะที่สำคัญเขายังแสดงให้เห็นถึงการมีสายตาที่เฉียบคมในการส่งบอลให้กับโอริกี้ในซัดประตูปิดกล่องไปนั่นเองฉะนั้นเกมนี้ถือเป็นฟอร์มที่ครบเครื่องของเจ้าตัวจริงๆตอนนี้ทางมินามิโนะเริ่มมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะฮะหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในช่วงปรีซีซั่นและยังยิงประตูในเกมพบกับอาร์เซนอลในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ Liverpool แพ้จุดโทษนะฮะขณะที่ในเกมลีกแม้ว่าเขาจะได้ลงเล่นแค่เกมเดียวเท่านั้นแถมใช้เวลาเพียงแค่สี่นาทีเท่านั้นในแมตช์บุกสอย chelsea ไป สองต่อศูนย์ แต่ผลงานแบบนี้คงทำให้เดอะครอปนั้นเริ่มมีแผนที่จะใช้งานมินามิโนะคนนี้มากขึ้นอย่างแน่นอนครับ สิ่งเดียวที่อาจจะทำให้มินามิโนะเนี่ยยังไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมลีกก็คือการที่ทาง Liverpool นั้นมีสามประสานจอมโหดได้แก่โรเบโต ฟิมิโน Mohamed Salah และก็ซาดิโอมาเน่อยู่ในทีมแต่ขณะนั้นหากผลงานของเจ้าตัวยังดีอย่างต่อเนื่อง ไม่แน่ว่าเดอะครอปนั้นอาจตัดสินใจลองใช้งานเขาลงตัวจริงก็เป็นได้ ต่อมาประเด็นที่สามนะผมลองแข้งใหม่ให้โอกาสดาวรุ่ง โดยกันที่ทางริสบิลเลียมนะผมถือว่าเป็นแข้งเซอร์ไพรส์ที่ทางเดอะครอปนั้นจับลงมาเล่นเป็นตัวจริงคู่กับทางเฟอร์จิล ฟานไดค์โดยนักเตะทำผลงานได้แข็งแกร่งพอสมควร หากเทียบกับอายุที่ยังอยู่ในวัยกระเตาะนะฮะ ซึ่งต้องยอมรับมาว่ากุนซือชาวเยอรมันคนนี้กล้าเสี่ยงกับนักเตะอนาคตไกลรายนี้ในการทำหน้าที่คุมแนวรับของทีม ต้องบอกเลยว่านักเตะเล่นนั้นดูมีชั้นเชิงเต็มไปด้วยความมั่นใจ ส่วนไฮไลท์เด็ดคงจะหนีไม่พ้นจังหวะเปิดบอลยาวสุดแม่นยำให้กับโอริกี้มงชงให้กับโจนจบสกอร์นะฮะขณะที่ทีมในครึ่งหลังลินเรียนเนี่ยก็มีโอกาสจังหวะในการเล่นที่จำเป็นต้องเรียนรู้ เฉพาะการเล่นพลาดนะฮะจนเป็นเหตุให้ลินคอล์นนั้นยิงประตูได้ ส่วนคอสตาซิมิคาลมีโอกาสได้ลงเล่นตัวจริงในสีเสื้อหงแดงครั้งแรก และก็โชว์ให้เห็นถึงฟอร์มที่ไว้วางใจได้ และแข็งแกร่ง แม้ว่าผลงานอาจจะไม่ได้โดดเด่นหวือหวามากมายนัก แต่สาวกเดอะคอปนั้นอาจจะได้เห็นอะไรเด็ดๆนะฮะ ออกมาจากดาวเตะชาวกรีซคนนี้มากกว่านี้อย่างแน่นอนครับ โดยซิมิคาวคนนี้แสดงให้เห็นถึงการเล่นเกมรุกที่รวดเร็ว มีไหวพริบที่เฉียบคม และการเปิดบอลจากริมเน้นที่โดดเด่นเลย ในขณะที่การเล่นเกมรับก็ถือว่าดุดัน และมีความขยันในการวิ่งไล่บี้คู่แข่ง เพื่อที่จะแย่งบอลกลับคืนมาให้เร็วที่สุด ซึ่งนี่ก็คือคุณสมบัติที่เดอะครอปชื่นชอบเป็นอย่างมาก ส่วนเดียโก้โซต้านั้นลงเล่นเปิดตัวกับทางต้นสังกัดใหม่ในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้าย แม้ว่านักเตะอาจจะมีเวลาโชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยมากมายนัก แต่เขาก็แสดงให้เห็นถึงทักษะที่โดดเด่นทั้งการสัมผัสบอลที่ยอดเยี่ยม และความพยายามในการยิงประตูนั่นเอง ต่อมาข้อที่สี่ก็จะเป็นชากิรีพิสูจน์แล้วว่ามีทีเด็ด สำหรับแฟนบอล Liverpool ต้องยอมรับว่าไม่ค่อยได้เห็นผลงานสุดน่าประทับใจจากเซอร์ดานชากิรีนะฮะ มานานนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า แต่เกมที่เยือนลินคอล์นซิตี้เจ้าตัวได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขายังมีทีเด็ดและพร้อมสอดแทรกตัวจริงของทีมอยู่เช่นเดียวกัน โดยกองกลางร่างตันทีมสวิตเซอร์แลนด์คนนี้อาจจะต้องเจอปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยครั้งในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นักเตะกลับมาแข็งแกร่งเต็มที่แล้ว โดยเขาได้แสดงให้เห็นถึงพลังในการเล่น รวมไปถึงการโชว์ฟรีคิกนะฮะที่สุดฉมังในเกมนี้ ประตูขึ้นนำของทางทีมตั้งแต่ต้นเกมของทางชากิรี่นี้มีส่วนสำคัญที่ทำให้ทาง Liverpool นั้นเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะ และทำให้พวกเขาสามารถคุมเกมได้หมดจดกระทั่งไล่ยิงประตูเจ้าบ้านแบบไม่เกรงใจ ก่อนจะคว้าตั๋วเข้ารอบ สี่ หรือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปพบกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนั่นเอง นอกจากนี้การยิงฟรีคิกที่สวยสดงดงามแล้ว ชากิรี่คนนี้ยังเล่นได้อย่างน่าประทับใจทั้งการวางบอลจากแดนกลาง และการเป็นตัวขับเคลื่อนเกม รวมไปถึงการโยนบอลข้ามฟากที่แสนแม่นยำทำให้คู่แข่งต้องเจอปัญหาหนักในการเปิดตำรารับมือ แม้ว่าชากิรี่คนนี้จะมีข่าวมาว่าเตรียมย้ายจากถิ่นแอนฟิลด์นะฮะ หลังจากที่สโมสรซื้อตัวโชต้าคนนี้มาร่วมทีมในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่คุณภาพของเขาที่แสดงให้เห็นในเกมนี้อาจจะโน้มน้าวใจให้เดอะครอปนั้นต้องเก็บตัวเอาไว้เพื่อเป็นยางอะไหล่ในการลุ้นความสำเร็จสำหรับฤดูกาลนี้ก็เป็นได้ครับ และประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นที่ห้านะฮะอย่าเพิ่งลืมชายที่ชื่อว่ากรูยิช สาวกเดอะครอปนั้นอย่าลืมชื่อของทางมาโค จูรุยิชนะฮะกันไปแล้ว เพราะตั้งแต่ที่เขาย้ายมาอยู่กับทีมเมื่อปี สองพันสิบหก ชีวิตส่วนใหญ่ก็คือการถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัว ทั้งกับเรดสตาร์เบลเกต คาร์ดิฟซิตี้ และก็แฮร์ธ่าเบอร์ลินจนทำให้หลายคนคิดว่านักเตะเนี่ยหมดอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์ไปแล้ว ต้องยอมรับนะครับผมว่าการมาของจิเอโก อัลคันตาร่านั้นกองกลางเชิงสูงทีมชาติสเปนทำให้กรูยิชแทบจะไม่มีที่ยืนเพราะในแผงมิดฟิลด์ของเดอะเรดในเวลานี้อาจแน่นไปด้วยผู้เล่นคุณภาพคับแก้วนั่นทำให้เขาเป็นตัวเลือกท้ายๆที่เดอะครอปจะจับลงสนามในเกมลีกนั่นเอง อย่างไรก็ตามในเกมนี้กรูยิชนั้นได้รับโอกาสได้โชว์ศักยภาพของตนเองและเขาก็ไม่ปล่อยให้มันหลุดมือไปนะฮะเมื่อทำผลงานได้ดีพอสมควรโดยเฉพาะกับการรับบทบาทตำแหน่งโฮลดิ้งมิดฟิลด์ซึ่งก็คุมเกมได้ดีแถมยังตะบันประตูเป็นครั้งแรกให้กับต้นสังกัดซะด้วยฉะนั้นฟอร์มการเล่นของกองกลางดีกรีทีมชาติเซอร์เบียคนนี้ในเกมไล่ถลุงลินคอล์นซิตี้ก็มีความเป็นไปได้ที่เขาซึ่งเหมือนกับชากิรี่นั้นที่โชว์ฟอร์มได้ดีในแมตช์นี้อาจจะทำให้ครอปนั้นมองเห็นหนทางสว่างที่จะใช้นักเตะในฤดูกาลต่อไปก็เป็นได้ครับ นี่ก็เป็นประเด็นร้อนหลังเกมที่ทาง Liverpool ของเรานั้นตะบันใส่ทางลินคอล์นไส้แตกไปเลยนะผม เจ็ดต่อสอง ไม่นึกว่าฝันว่าจะโหดร้ายขนาดนี้ Liverpool ของเรา ข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้นะฮะ